สวัสดีครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่รายการโหราสาระจากช่องไทย Astrology นะครับ ซึ่งเรื่องราวที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้เกี่ยวกับดาวดวงใหญ่ ซึ่งจะเคลื่อนย้ายในวันที่ 13 พฤษภาคมนี้ครับ และดาวดวงใหญ่ดวงนี้คือดาวพฤหัส การเคลื่อนย้ายของดาวพฤหัสส่งผลให้กับทุกๆราศี โดยในวันนี้เราจะเริ่มจากราศีเมษก่อนนะครับ เรามาเริ่มฟังกันเลยว่าเมื่อดาวพฤหัสเคลื่อนย้าย ชาวราศีเมษได้รับผลกระทบอะไรบ้าง สำหรับอิทธิพลของดาวพฤหัสที่มีต่อราศีเมษเริ่มตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคม ถึงวันที่ 2 ตุลาคม 2568 ดาวพฤหัสของชาวราศีเมษย้ายตำแหน่งเข้าสู่ราศีเมถุน นั่นหมายถึงชาวราศีเมษจะมีสังคมใหม่ๆเกิดขึ้น เป็นสังคมของผู้รู้ นักวิชาการ หากศึกษาเราเรียนก็มีโอกาสที่จะไปต่อในระดับที่สูงขึ้น นั่นหมายถึงการเดินทางไปศึกษาต่อยังต่างประเทศนั่นเอง หากไม่ใช่เรื่องของการศึกษา ก็จะมีมิตรสหาย ซึ่งเป็นชาวต่างชาติ แต่กระนั้นสิ่งที่พึงระวังสำหรับชาวราศีเมษก็คือ หากใช้รถเก่าๆ จะมีปัญหาเกิดขึ้นบ่อย ทำให้ต้องเสียเงินซ่อม ดังนั้นจึงเป็นไปได้ว่าช่วงจังหวะนี้เองที่ชาวราศีเมษสามารถเปลี่ยนยวดยานพาหนะ จะได้ไปไหนมาไหนได้อย่างสบาย ไม่ต้องประสบปัญหากับการซ่อมรถคันเก่า มิฉะนั้นแล้วการเดินทางนั้นก็ต้องระมัดระวังรอบคอบ และนี่คือเรื่องราวของชาวราศีเมษซึ่งเกิดจากการย้ายตำแหน่งของดาวพฤหัส โดยในการทำนายนี้ขอบอกว่าเฉพาะดาวพฤหัสเท่านั้นไม่เกี่ยวกับดาวดวงอื่นๆ ที่เป็นเช่นนั้น เพราะดาวพฤหัสอยู่ในตำแหน่งไหนจะอยู่เป็นเวลานาน ดวงดาวดวงอื่นๆเพียงแค่โคจรผ่านเข้ามา และก็ผ่านเลยไปในระยะเวลาสั้นๆ การทำนายนี้จึงเป็นแต่เพียงการเคลื่อนย้ายของดาวพฤหัส ซึ่งจะส่งผลต่อชาวราศีเมษนั่นเอง หลังจากวันที่ 2 ตุลาคม ดาวพฤหัสจะเคลื่อนย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎถึงวันที่ 23 ธันวาคม 2568 ซึ่งตำแหน่งนี้เกี่ยวกับบ้านสถานที่ทำงาน รวมถึงยวดยานพาหนะของชาวราศีเมษอาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงซ่อมแซมบางสิ่งบางอย่าง รวมถึงระมัดระวังในเรื่องของผู้ใหญ่ภายในครอบครัวจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย แต่กระนั้นในเรื่องหน้าที่การงานจะได้รับงานใหญ่ จะมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุน ประสบความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างดี หากมีโปรเจกต์โครงการก็สามารถขึ้นโครงการได้ในช่วงเวลาดังกล่าว และนี่คือคำทำนายของดาวพฤหัสเคลื่อนย้ายที่ส่งผลต่อชาวราศีเมษในปีนี้ครับ